รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมอาจารย์ไพโรจน์ ลื่นวิชานะครับผู้เขียนมหายันรวย10ทิศนะครับวันนี้ก็มาแนะนำเหรียญองค์พญานาคลงยาสีประจำวันเดือนปีเกิดนะครับสีแรกที่อาจารย์อยากแนะนำก็คือเป็นสีประจำวันอาทิตย์นะครับเป็นการลงยาสีแดงสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับส่วนวันจันทร์ก็มีสีเหลืองทองอันนี้ก็เป็นกระไหลทองสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับใครสนใจก็เลือกหากันนะครับเพราะกระไหลทองเนี่ยใส่ได้ทุกวันนะครับวันต่อมาก็คือเป็นวันอังคารนะฮะสีชมพูหวานเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบกันเยอะนะครับและองค์พญานาคก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับวันพุธนี่แบ่งออกเป็นภาคกลางวันกับกลางคืนนะครับวันพุธจะมีตอนกลางวันเนี่ยสีเขียวนะสวยงามมากกลางคืนเป็นสีดำนะฮะแต่องค์พญานาคเนี่ยเป็นสีทองแดงเคลือบเงานะฮะก็สวยงามฮะสีเหมือน pink gold rose gold เลยนะครับวันต่อมานะฮะเป็นวันพฤหัสนะฮะสีส้มอันนี้ก็ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นสีส้มโอรสเลยนะครับวันศุกร์วันต่อมานะครับก็เป็นสีฟ้าเป็นการลงยาสีฟ้าส่วนใหญ่ลงยาเนี่ยเขาจะไม่ทำสีฟ้ากันก็จะทำเป็นสีน้ำเงินนะฮะอาจารย์ก็น่าจะเป็นคนเดียวที่ทำลงยาสีฟ้าประจำวันศุกร์นะฮะสีดูเย็นดีนะครับสบายใจนะฮะดูร่มรื่นนะฮะวันสุดท้ายนะฮะคือวันเสาร์สีม่วงอันนี้ก็หลายคนก็ชอบนะฮะเพราะเป็นสีม่วงอมชมพูนะก็เหมาะสำหรับคนวันเสาร์สำหรับคนวันอื่นก็อยากได้ก็เช่าบูชาไปนะครับส่วนอีก4เหรียญที่จะโชว์ต่อไปนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้วันเกิดแต่อาจารย์จะใส่สีที่เป็นมงคลก็คือทั้งสีเงินสีนาคแล้วก็สีทองนะฮะอยู่ในเหรียญเดียวกันสลับแบบกันไปก็แล้วแต่นะครับว่าใครอยากได้เหรียญไหนก็เลือกเอานะครับก็ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้วันเกิดหรือคนที่อยากได้สีแบบ3สีมงคลก็ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจมีองค์พญานาคที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของหลายๆคนนะครับเชื่อกันว่าให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองค้าขายดีนะครับใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมมุนีศรีตะวันมาศพิธีกรผู้ดำเนินรายการร้อยเรื่องราว รายการที่เราสรรหาเอาเรื่องราวดีๆ มามอบให้กับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันอังคาร ผ่านทางช่องททบ 5 เรารับชมพร้อมกัน 177 ประเทศทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะนำพาทุกท่านครับมาพบกับท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา ผู้ซึ่งขีดเขียนมหายันรวย10ทิศที่เป็นตำนานไปแล้ว ทำไมผมถึงพูดว่าเป็นตำนานไปแล้วครับ เพราะท่านอาจารย์ไพโรจน์ประกาศหยุดเขียนยันแล้วครับ วันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้ายครับที่ท่านอาจารย์เปิดรับจองคิวเขียนมหายันรวย หลายคนครับอยากจะบูชามหายันรวย หลายคนอยากจะได้วัตถุมงคลที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลติดตัวของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา ตอนนี้ผมได้ข่าวมาครับว่าท่านอาจารย์ได้จัดสร้างวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งขึ้นมาครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่อัดแน่นไปด้วยพุทธคุณ พุทธคุณเด่นในด้านไหน แล้ววัตถุมงคลชนิดนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปรับฟังจากปากของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาพร้อมกันกับผมได้เลยครับ ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดเลยนะครับที่ได้เข้ามาอยู่ในห้องทำงานของท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาผู้ขีดเขียนมหายันรวย10ทิศสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
มหายัน10ทิศของท่านอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยได้รับการยอมรับแล้วได้รับการเขาเรียกว่าความนิยมอย่างสูงสุดเลยนะครับในกลุ่มของผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาในสายมูเตลูนะครับในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรวมจนถึงดารานักแสดงมากมายหลากหลายเลย
ครับ
นะฮะที่ได้เดินทางเข้ามาหาท่านอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ท่านอาจารย์เนี่ยได้หยุดรับจองคิวเขียนมหายันรวยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับแต่ยังมีอีกหลายท่านเลยครับท่านอาจารย์ที่ยังมีความเสียดายแล้วก็ยังมีความต้องการอยากจะบูชามหายันรวยของท่านอาจารย์
ครับ ครับ
นะครับและวันนี้ครับ ผมก็ได้ข่าวจากท่านอาจารย์ครับว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้จัดสร้างวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งขึ้นมาครับซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของมหายันรวยกันเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับวัตถุมงคลชิ้นนี้ของท่านอาจารย์นะครับอาจารย์ครับวันนี้ท่านอาจารย์เนี่ยได้จัดสร้างวัตถุมงคล ที่เรียกได้ว่าเพิ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกไปเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับ
ครับสวยงามมากเลยทีเดียวเป็นตะกรุดนะแล้วมีองค์พญานาค
ครับ
พันรอบเป็นเกลียวอย่างนี้เลยนะสวยงามมากเลย้ทีเดียวเป็น
โอ ครับ
ตะกรุด เงินแล้วก็ตะกรุดทองนะฮะ
ครับ
สวยงามมากนะอันนี้
ครับ
หลายคนเนี่ยอยากได้เพราะว่าอาจารย์ตอนเขียนอักขระเลขยันต์เนี่ย ก็จะมีปากกาที่เขียนเนี่ยแล้วก็จะมีลูกแก้วที่อยู่ด้านในเนี่ยฮะ
ครับ ครับผม
อาจารย์ก็ได้เอามาทำเป็นลูกสะกดแล้วก็ใส่ลงไปใน
บรรจุลงไปในตะกรุดนี้
ตะกรุดใช่ตะกรุดเพราะหลายคนอยากได้อาจารย์ก็เก็บ
อ๋อแปลว่าปากกาทุกด้ามที่ท่านอาจารย์เนี่ยใช้ในการเขียนมหายันมาตลอด
เอามาทำ ครับ ครับเนี่ย
นะฮะ
เอาใส่ไว้ในตะกรุดเงินตะกรุดทอง
ครับแล้วเอาปากกาเนี่ยครับเอามาใส่ไว้ในตะกรุดเนี่ย
ครับ
มันความหมายคืออะไรแล้วมันดียังไงครับท่านอาจารย์
เขาเชื่อกันว่า ปากกาหนึ่งด้ามที่อาจารย์เขียนเนี่ยเขียนอักขระเลขยันต์เนี่ย
ครับ
เป็นพันๆอักขระ
อ๋อเป็นพันอักขระ
ก็เชื่อว่าเป็นมีพุทธคุณนะหลายคนอยากได้อาจารย์ก็เลยทำให้เป็นในเรื่องของเครื่องรางของขลัง
ครับ อื
ไว้พกติดตัวเพราะหลายคนก็ไม่อยาก
ม
พกพระนะเพราะว่าเวลาไปในที่ที่ไม่ควรไปมันก็
ครับ
ไม่เหมาะแต่ตะกรุดเนี่ยพกได้ทั่ว
อ๋อ พกพาไปได้ทุกที่
ใช่และอาจารย์ยังใส่อักขระเลขยันต์ลงไปในนี้นะโดยเฉพาะหัวใจยันณชาลีตินะหัวใจพระศิวลี
ครับ ครับ
เน้นในเรื่องของโชคลาภค้าขายดีการเงินการงานดี
อืม ฮะ
นะครับใครที่ได้เช่าบูชาไปเนี่ยก็ถือว่าพกติดตัวได้ทุกที่
ครับ
นะก็เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนที่ อยากมีที่พึ่งทางใจ
ฮะ
ปีใหม่แล้วเนี่ยคนที่ดีที่รวยอยู่แล้วนะการค้าการขายดีอยู่แล้วอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้รวยๆเฮงๆต่อไปแต่สำหรับที่คนที่
ครับ
ยังไม่ดีนะในยุคโควิดก็มีตะกรุดเงินตะกรุดทองนะฮะไว้เป็นที่พึ่งทางใจนะเวลาออกไปค้าขายไปทำงานก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
ฮะ ตอนนี้ประชาชนชาวไทยกำลังจิตตกกันนะฮะอาจารย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากรูปร่างรูปทรงของตะกรุดแล้วเนี่ยความสวยงามแล้วก็ขนาดของตะกรุดเนี่ย
ใช่ <laughs> ครับ สวยมากจริงๆสวยมากจริง
นะฮะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พกพาไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกนะฮะอย่างที่อาจารย์ได้เหน็บอยู่ที่หน้าอกนะครับนะฮะตรงนี้ก็สามารถนำไปเหน็บตรงไหนก็ได้เลย
ๆครับ ครับ ครับ ครับ
มีตรงไหนไหมครับที่ว่า ห้ามที่เอาไปเหน็บอะไรเงี้ยฮะอาจารย์เราควรจะเหน็บไว้ที่ตำแหีน่งไหน
ไม่ม ที่ไหนก็ได้บนร่างกายนะหรือว่าเอาใส่กระเป๋าก็ได้นะใส่เป๋าตังก็ได้
ครับพกพาติดตัวไว้ปกติ
ใส่ตะกร้า ขายของตะกร้าเงินทองก็ดีนะครับ
หมายความว่าใส่ไว้ในลิ้นชัก
ได้หมดเลยนะฮะอันนี้ดีมากเลยนะครับ
ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ตะกรุดเงินตะกรุดทองที่ท่านอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นมาเนี่ยผ่านพิธีพุทธาภิเษก วันไหนมาครับท่านอาจารย์
ได้ผ่านพิธีเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมนะปี 2563 ณ วัดสันติวิหาร
ครับ
สระบุรีนะก็หลวงพ่อพระครูวิชัยที่ครอบครูให้อาจารย์นั่นแหละ
เพิ่งผ่านมาไม่นาน ครับ
ท่านถือว่าเป็นจอมขมังเวทนะเรียนอักขระเลขยันต์จากเขมรนะครับ
ครับก็ปลุกเสกโดยพระครูที่เป็นผู้ครอบครูให้กับท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาก่อนที่จะท่านอาจารย์จะลุกขึ้นมาเขียนยัน
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการครอบครองนะครับอยากจะมีของดีติดตัวไว้นี่ก็คือวัตถุมงคลที่ อัดแน่นไปด้วยพุทธคุณ
ครับแล้วตั้งใจทำมากเพราะทำของอาจารย์เนี่ยที่ทำทุกอย่าง
นะฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหรือ เครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ย จะเน้นพุทธศิลป์
ครับ
คือเน้นสวยงามแล้วก็เน้นพิธีกรรม
ครับ
เพื่อให้เป็นตาไปตามตำราตั้งแต่โบราณเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของพุทธคุณ
ครับ
ครบถ้วนเลยทีเดียว
ทั้งความสวยงามทั้งพุทธคุณ
ที่สุด ครับ
แล้วจำนวนจัดสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจารย์จัดสร้างขึ้นมาเยอะไหมครับท่านอาจารย์
อันนี้ ตะกรุดเงิน999ดอกตะกรุดทอง999ดอกเท่านั้นนะครับหมดแล้วก็หมดเลย
ก็หมายความว่า
ครับ
นำเอาลูกแก้วที่อยู่ในปากกาของท่านอาจารย์เนี่ยมาบรรจุอยู่ในนี้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลครับที่เป็นสิริมงคลที่ควรค่าแก่การครอบครองไว้นะฮะครับอาจารย์ครับ
ครับ
เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยมีตะกรุดอยู่2สีครับมีตะกรุดเงินและตะกรุดทองเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมครับอาจารย์
ทุกอย่างเหมือนกัน
ครับ
นะแต่ว่า บางคนก็อยากได้ตะกรุดเงิน
ครับ
นะเพราะว่าลูกผู้ชายก็จะชอบตะกรุดเงินมันดูเข้มขลังดีแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะชอบตะกรุดทอง
ครับ ครับ
นะครับก็แล้วแต่ใครมีความศรัทธามีความเชื่อแบบไหนก็เลือกเอาที
ชอบอัน่ไหนก็เลือกบูชานั้นนะครับเหมาะกับใครบ้างครับอาจารย์ครับตะกรุดเนี่ย
ถูกใจ ครับ อันนี้เหมาะกับทุกคนที่มีความเชื่อความศรัทธาในตะกรุดเพราะนี่มันเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณนะบางคนก็คาดเอวเลยตะกรุดคาดเอวเพราะว่า
ครับ เพราะว่าสมัยก่อน
ใช่เพราะนั้นตะกรุดเนี่ย ห้อยได้ทั้งร่างกายเพราะไม่มีองค์พระ
ครับ ครับ
ก็พกติดตัวได้ตลอดเวลาแล้วได้ทุกที่
เรียกได้ว่าไม่มีข้อห้าม
ใช่
โอ้นะฮะอาจารย์ครับอยากให้ท่านอาจารย์เนี่ยได้อวยพรนะฮะอวยชัยให้กับผู้ชมที่รับชมรายการกันอยู่ในขณะนี้หน่อยครับ
ครับ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับปี2564นะฮะอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพร ให้พี่น้องชาวไทยนะฮะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับในช่วงปีใหม่ก็ระมัดระวังกันนิดนึงตอนนี้ก็ใส่แมสปิดปากนิดนึงนะฮะโควิดก็ขอให้แคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆนะครับขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปทุกท่านนะครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องกราบขอขอบคุณท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้โอกาสรายการของเราได้เข้ามาพูดคุยนะครับเจาะลึกถึงประเด็นนะฮะในวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับตะกรุดมีจำนวนจำกัดใครที่สนใจอยากจะมีของดีติดตัวไว้นะครับเอาไว้เป็นขวัญและกำลังใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนี้เลยครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับสวัสดีครับ
เหรียญนาคราชสวยงามของอาจารย์ด็อกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย พิธีบวงสรวงใหญ่ณคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อยากจะมีเมียน้อยเพราะอยู่ง่อยๆมานาน
ด้วยกระแสความดังของเพลงอยากมีเมียน้อยจนมาถึงอีกหนึ่งบทเพลงตามคำเรียกร้องเมียโทรมา
เงียบเงียบเสียเมียของพี่โทรมา
และอีกหลายลีลาเพลงดังของศิลปินนักร้องลูกทุ่งเปียกนารายทองพร้อมยินดีรับใช้สนใจติดต่อโทรศัพท์ 089 238 1188
รักนะ เด็กโง่อย่าพึ่งโมโหไม่ได้โทรมาหา อย่าปั้นปึงบึงตึงโกรธา งานยุ่งมากจึงไม่อยากโทรมากลัวเจ้านายด่าในช่วงเวลาทำงาน รักนะ เด็กโง่อย่าพึ่งโมโหเอตโรลั่นบานฟังพินิจอย่างงุนงิดรำคาญเลิกงานปั๊บจะไปรับนงครานไปกินข้าวนอกบ้านนั่งคุยกันสองคน ไม่เจ้าชู้ไม่นอกลู่นอกทางรักน้องจังจังฟังพี่อ้างเหตุผล ไม่ซิกแซกซอกแซกซุกซน ไม่คิดมัวหาเฮาใส่หัวตนแค่มีเราสองคนก็สุขล้นช่ำหวาน รักนะ เด็กโง่อย่าพึ่งโมโหเดี๋ยวกลับไปโอที่บ้าน จะออเสาะช่อเลาะนานนานจะพร่ำพรอดอ้อนออดนานนานสร้างสวรรค์วิมานให้ช่ำหวานดวงใจ ไม่เจ้าชู้ไม่นอกลู่นอกทางรักน้องจังจังฟังพี่อ้างเหตุผล ไม่ซิกแซกซอกแซกซุกซน ไม่คิดมัวหาเฮาใส่หัวตนแค่มีเราสองคนก็สุขล้นช่ำหวาน รักนะ เด็กโง่อย่าเพึ่งโมโหเดี๋ยวกลับไปโอที่บ้าน จะออเสาะช่อเลาะนานนานจะพร่ำพรอดอ้อนออดนานนานสร้างสวรรค์วิมานให้ช่ำหวานหัวใจ รักนะ เด็กโง่รักนะ เด็กโง่ รักนะ <laughs> เด็กโง่
เหรียญนาคราชสวยงามของอาจารย์ด็อกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย พิธีบวงสรวงใหญ่ณคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
สวัสดีครับ ที่นี่คือบริษัทชลดาคอฟฟี่นะครับเราจำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด หรือว่าท่านใดอยากจะเปิดแฟรนไชส์สมูทตี้ปั่นของเราก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ชานมไข่มุก แฟรนไชส์ขนมวอฟเฟิลแฟรนไชส์ขนมโตเกียวนะครับเป็นแบรนด์ใหม่ของเรานะครับชื่อแบรนด์ว่ามิสเตอร์นาโนโตเกียวนะครับเรามีหลายแพ็กเกจให้ลูกค้าเลือกนะครับตาม เงินทุนของลูกค้านะครับเราจัด ตามงบประมาณของลูกค้าว่าลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็จัดให้นะครับท่านก็สามารถเปิดร้านกาแฟสดได้แล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีอีกหลายแพ็กเกจให้ลูกค้าเลือกนะครับมากมายนะฮะมากกว่า 20 แพ็กเกจด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะฮะนอกจากที่เราจะจำหน่ายชุดแฟรนไชส์แล้วนะครับวัตถุดิบของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟ อาราบิก้าแท้ 100% นะครับโรบัสต้าแท้ 100% ผงชาเขียวชาแดงผงโกโก้นะฮะชามะลิชาอัญชันนะครับแล้วก็มีอีกมากมายนี่คือวัตถุดิบของเรานะฮะ มาที่นี่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับของเราจำหน่าย อุปกรณ์เกี่ยวกับการเปิดร้านกาแฟสดครบทุกอย่าง นอกจากเราจำหน่ายเครื่องชงกาแฟแล้ว เครื่องบดเมล็ดกาแฟ พร้อมวัตถุดิบต่างๆแล้วนะฮะและก็อุปกรณ์การชงกาแฟนะครับไม่ว่าจะเป็นด้ามตีฟองนมนะฮะแก้ว pitcher นะฮะไม่ว่าสินค้าต่างๆถ้วยตวงนะฮะทุกอย่างที่วางหลอดวางแก้วท่านมาที่นี่ที่เดียว เปิดร้านกาแฟสดได้เลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดอย่าลืมนะครับมาหาเราได้ที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลอง3นะครับอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจซีนารีคลอง3นะครับจำให้แม่นนะฮะถนนรังสิตนครนายกคลอง3หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจซีนารีนะครับมาไม่ถูกโทรศัพท์มาสอบถามกันได้นะครับหรือไม่ก็จะเข้าไปดูข้อมูลทางเว็บไซต์นะฮะทางแฟนเพจทาง Google ก็ได้นะฮะพิมพ์คำว่าช่อระดาคอฟฟี่นะครับช่วงนี้นะฮะก็มีบางหน่วยงานนะครับที่ปิดตัวลงไปนะครับเพราะว่าพิษโควิด -19 นะครับหลายคนก็ต้องมาสร้างอาชีพหาอะไรทำนะครับบางคนก็ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านขายลูกชิ้นไปทำนู่นทำนี่แต่อย่าลืมนะครับถ้าท่านอยากจะเปิดร้านกาแฟสด ร้านสมูทตี้ปั่นร้าน ขนมวอฟเฟิลให้นึกถึงเราแฟรนไชส์กาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่ของเราตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะครับงบประมาณไม่มากหลักหมื่นท่านก็สามารถเปิดร้านได้แล้วนะครับเอาละครับช่วงนี้ผมขอฝากร้านด้วยนะครับท่านใดที่ไปจังหวัดเชียงรายนะครับเรามีร้านของเราเองนะฮะเป็นของบริษัทช่อระดาคอฟฟี่เลยนะครับเปิดที่สาขาจังหวัดเชียงรายนะครับบรรยากาศสวยงามนะครับไปเช็คอินกันได้นะครับเส้นทางนะครับออกจากตัวเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะมาทางเด่น 5 ก่อนถึงบ้านหนองหม้อก่อนถึงสิงห์ปาร์คประมาณ2กิโลนะฮะอยู่ซ้ายมือจะเห็นเลยฮะใหญ่โตมากๆเลยนะครับพี่น้องที่อยู่จังหวัดเชียงรายและใกล้เคียงนะครับยังไงก็ฝากไปเช็คอินที่ร้านกาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่จังหวัดเชียงรายด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดนะครับราคาเริ่มต้น 13,900 บาทนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะวัตถุดิบนะฮะทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องกาแฟสดนะครับ มาหาเราเราให้คำปรึกษานะครับโทรศัพท์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับเบอร์ตรงนี้นะครับกับบริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ผมดรอเนกพันธุรัตน์ผู้บริหารพันธุรัตน์เรคคอร์ดครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปครับ และขอขอบคุณทุกท่านครับที่สนับสนุนและติดตามผลงานของศิลปินพันธุรัตน์เรคคอร์ดด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณครับ
ชอบเด็กชอบเด็กชอบเด็ก ตายตายผู้ใหญ่ชอบเด็ก มัวทำเมินเขินอยู่ทำไม มีอะไรพูดมาได้ทันที ทำบึ้งตึงหึงอยู่ไม่ดีมาทำเซาซีนะคนที่ชอบเด็ก ชอบเด็กชอบเด็กชอบเด็ก ตายตายผู้ใหญ่ชอบเด็ก มีแฟนหรือเปล่าบอกมาทำเป็นจะจ้ามัวช้าอยู่ใหญ่ ถ้าน้องมีคนมาชอบวันไหนก็จะต้องเสียใจเพราะไม่ได้นางเอก ชอบเด็กชอบเด็กชอบเด็ก ตายตายผู้ใหญ่ชอบเด็ก สงสารเด็กบ้างเถิดนะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรักใคร จะหลอกลวงหวังคิดทำลายใช่ไหมผู้ชายอุ้ยน่าไม่อายชอบเด็ก ชอบเด็กชอบเด็กชอบเด็ก ตายตายผู้ใหญ่ชอบเด็ก มีหรือจนก็ไม่สำคัญจะมารักกันรักมันอย่างจริงใจ ถ้ารักจริงนิ่งอยู่ทำไมรีบบอกมาไวๆนะผู้ใหญ่ชอบเด็ก ชอบเด็กชอบเด็กชอบเด็ก ตายตายผู้ใหญ่ชอบเด็ก สงสารเด็กบ้างเถิดนะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรักใคร จะหลอกลวงหวังคิดทำลายใช่ไหมผู้ชายอุ้ยน่าไม่อายชอบเด็ก ชอบเด็กชอบเด็กชอบเด็ก ตายตายผู้ใหญ่ชอบเด็ก มีหรือจนก็ไม่สำคัญจะมารักกันรักมันอย่างจริงใจ ถ้ารักจริงนิ่งอยู่ทำไมรีบบอกมาไวๆนะผู้ใหญ่ชอบเด็ก ชอบเด็กชอบเด็กชอบเด็ก ตายตายผู้ใหญ่ชอบเด็ก ชอบเด็กก็ชอบเด็กก็ชอบเด็ก ชอบเด็กก็ชอบเด็กก็ชอบเด็ก